สวยเกินต้านมาก ไอจีไฟลุกสุดๆ แฟนๆ คนบันเทิงแห่สาดอีโมจิไฟลุกกันรัวๆ กับเซตภาพล่าสุดของนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ เกินต้านมากจริงๆ เอวเป็นเอว อกเป็นอก เลิศไม่ไหว โดยล่าสุด 12 กุมภาพันธ์ 2568 อินสตาแกรมของนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ ได้อัปเดตว่าเธอกำลังเที่ยวที่ทะเลแห่งหนึ่ง เธอมาในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว ท่อนล่างสวมทับกางเกงขายาวสีขาว โชว์สะโพกเซ็กซี่เห็นบิกินี่ตัวจิ๋วเล็กน้อย เซ็กซี่สุดๆ สวมหมวกแก๊ปสีขาวอวดหุ่นแซ่บริมทะเลระบุแคปชั่นเป็นอีโมจิ เข้ากับบรรยากาศสุดๆ บอกเลยว่าแป๊บเดียวยอดไลค์ถล่มกดไลค์กันรัวๆ คอมเมนต์ถล่มทลายเยอะมาก คนบันเทิงแห่คอมเมนต์กันรัวๆ รวมถึง FC แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แห่สาดอีโมจิไฟลุกกันคับคั่งกับความแซ่บเกินต้านของนางเอกสาวคนสวย มุกดานรินทร์รักษ์ ส่งต่อความสวยเซ็กซี่ขยี้ใจของมุกดามาฝากทุกคนกันค่ะ เกินต้านจริงๆ